สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่านะฮะ สีที่ถูกโฉลกกับรถนะครับ ของคนเกิดวันต่างๆนะฮะ ก็หลายๆครั้งที่ผมขายรถเนาะก็จะมีลูกค้าถามนะครับว่าเราถูกโฉลกกับสีไหนนะครับ ก็จะได้เป็นพ่อหมอจำเป็นอยู่หลายๆครั้งนะครับ ก็จะเรียกว่าพ่อหมอกันเรสซิ่งก็ได้นะครับ วันนี้จะเป็นคิวของวันจันทร์นะครับ คนที่เกิดวันจันทร์ สีที่ถูกโฉลกของสีวันจันทร์เลยนะครับ เด่นๆที่สุดก็คือสีเหลืองนะครับกับสีส้ม คนที่เกิดวันจันทร์ก็จะออกสีแบบ แรงๆหน่อยเนาะ ถ้ารถที่เป็นสีส้มกับสีเหลืองนะครับ เสริมดวงเรื่องการเงิน ความมั่นคง พูนทรัพย์ ราคา และคุณค่าที่จะเพิ่มพูนให้แก่ตัวเองในปัจจุบันและภายภาคหน้านะครับ อันนี้คือถ้าเกิดคนวันจันทร์ ใช้สีส้มกับสีเหลืองนะฮะ หลักๆเลยนะฮะแต่ว่าทีนี้คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยก็ถูกโฉลกกับสีอื่นๆด้วยนะครับ ก็ไม่เฉพาะสีเหลืองนะครับ ก็จะเป็นสีอื่น นะฮะ สีต่อมาก็คือรถสีดำนะครับ ถ้าเกิดว่าคนเกิดวันจันทร์ใช้รถสีดำก็ยังถือว่าถูกโฉลกอยู่นะครับ จะเสริมเรื่องความสงบปลอดภัยจากเหตุร้ายนะครับ เช่นอุบัติเหตุแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะครับ อันนี้คือสีดำต่อมาเป็นสีน้ำเงินและสีทองนะครับ ความหมายคือเสริมเสน่ห์ผู้ใหญ่รักเมตตาและเอ็นดู มีแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทรัพย์สิน โชคลาภเสน่ห์ที่จะทำให้คนรักเมตตาและศรัทธาในตัวเรานะครับ สีต่อมาคือสีม่วงเปลือกมังคุดนะฮะ เสริมดวงด้านความสะดวกราบรื่นทุกอย่างนะครับ สีต่อมานะครับ คือสีชมพู เสริมดวงให้ประสบ ผลสำเร็จ ในการอุปถัมภ์ค้ำชู ให้ ได้รับการสงเคราะห์เกื้อกูลจากผู้ใหญ่ ได้รับการส่งเสริมในการดำเนินชีวิตและหน้าที่การงานนะครับ ถ้าเป็นคนวันจันทร์แต่ขี่รถสีชมพูนะฮะยาวหน่อย <laughs> ต่อมาเป็นสีฟ้านะครับ สีฟ้าจะเสริมดวงให้ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตและหน้าที่การงานนะครับ สีสุดท้ายของคนเกิดวันจันทร์ที่ถูกโฉลกนะครับ คือสีเขียวนะครับ ความหมายของสีเขียวคือ เสริมอำนาจวาสนา บารมีเกียรติยศ และชื่อเสียงตำแหน่งหน้าที่การงาน อานุภาพสิทธิผล ทำให้ คนเคารพยำเกรง มีความสามารถในการควบคุมบังคับบัญชาคนนะครับ แต่คนเกิดวันจันทร์นะครับคนเกิดวันจันทร์มีสีต้องห้ามนะครับมีสีต้องห้ามจากที่แจ้งมาในตำราโหรนี่เนาะ สีต้องห้ามก็คือสีแดงนะครับคนเกิดวันจันทร์ไม่ควรนะฮะใช้รถสีแดงเพราะหมายถึงโชคร้ายอัปมงคล ความเป็นเสนียดศัตรูคู่แข่ง อุปสรรคในการดำเนินชีวิตนะฮะแต่ว่า โดยรวมเนาะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ หลายๆท่านดูจากหลายๆตำรานะครับก็จะสรุปได้เองเนาะแต่หลักๆก็คือจริงๆเราสบายใจในการที่จะใช้สีไหนนะครับก็ น่าจะเลือกคันสีนั้นเนาะครับยังไงขอบคุณอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ